ไปพี่น้อง ขณะนี้กำลังเดินทางไปหา คุณตานิดเซียนนิดเซียนพ่อนิดเนาะ
ผ่านลง
นะครับ พ่อพานโล่งนิด อดีตพานโล่งเก่านะครับ ว่าเราแม่นอยู่ ถูกมา แล้วว่าหลายงวดอยู่ดีว่าสั่น ไปหาอ้ายเด้อว่าสั่นเราก็เป็น อายุเราหลายแล้วละเคยได้เว้ากันกับเราว่าอ้ายว่าน้องกันนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ ไปตามเราเบิงนะครับหามันแมนเนาะ ปกติแล้วเราก็เป็น นักคำนวณหวยพร้อมเด้
เซีย นคำนวณ
แล้วก็นั่งเราเป็นคนที่ไปนำหาบอลเลขนะ
นวลมาแต่ใด
มองได้เฮ็ดถูกวางบ่ยาก
บ่ญาติเราไปเลยนะครับ
ว่าซั่น แม่นบ่
ขอให้ได้ตรงว่าซั่นเราว่า
ว่าแต่เลขแม่น
ว่าแต่กี้วัง3 ปีก่อนเนี่ยเราไปอีหลีแล้วเนาะ
โอ้ยเราหาเลาะ
เราแฮงส่วนไป
ดี
จนบ่กล้าไปนำเรา ย้าน
มองใดว่าเฮียนเฮียน เราบ่มีญาติ
ครับ เราบ่มีญาติ ขอให้เลขแม่นว่าซั่น เราคำนวณก็แม่นคือกันนะครับ เราสิว่าจังใดตอนนี้กำลังเดินทางเด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ข้างทางไปนำกัน งวด78ไปพอเราอยู่งาน สีดำ มันมาเจ็ดตัวละนอกว่าซั่นแล้วว่า เจ็ดหยังล่ะหาใส่เอาโลดว่าซั่น
งวดนี้แปลว่าเลขเรามาสี่เนาะ
แม่นมาสี่ หาใส่เอาว่าซั่นแล้วว่าคันมันจับคู่ก็จับ76แล้วมันออก78งวด งวดนี้ก็ อาจจะเป็นมาซีนี่ละ เพราะว่าได้ยินเล่าผ่านหูข่าวๆอยู่
เอามาใส่กับของเซียนโอแต่แม่ซั่นน่ะ
เดี๋ยวค่อย พอเซียนนิด เราว่า สิให้โทรเอาสะก่อน งวดนี้คันงวดนี้เขางวดหน้าจังมาเอาอยู่บ้านเล่าว่าซั่น ไปเฮาไปค่อยไปฟังจากปาก เซียนนิดพ่อนิดเนาะว่าเราจะให้ตัวใดนะครับไปฟังพร้อมๆกันเลย นะครับตอนนี้เอาเสียงเราไปสะก่อน คลิปหน้าคลิปต่อไปหลังจากงวดวันที่16ผ่านไป เฮาค่อย ไปบ้านหาคุณตานะครับผม ไปฟังจากปากคุณตาได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับคุณพ่อ
มีหาตัว ครับ ครับ
ครับ มาตามแนวทางได้ยินข่าวว่าได้เด็ดๆดีๆมาหลายงวดแล้วแม่นบ่ครับ
ครับ ครับก็ไม่มาเนี่ยอยู่
ครับ จากงวดแล้วคุณพ่อที่ได้ไปเอามานะครับผมจากงวดแล้วที่ได้น่ะ
งวดนี้ได้ หางวดแล้ว
โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้
หาพันแล้ว
ผ่านแล้วที่งวดที่ผ่านมาได้หลายปานใดล่ะครับคุณพ่อ
งวดนี้มันยังเลขอยู่อั่นห้าตัว
โอ้งวดผ่านมาเขาบ่ครับ
นี่ไงงวด เขางวดที่มางวดที่ผ่านมาค่ะเขา
เขาตัวใดเขา81หรือเขาอัน
เขา 90
90 เขา 90
เขา งาน
ครับ
งวดนี้เอาไปก่อนก็ได้
บัดนี้งวดนี้นี่ ได้มาแล้วแม่นบ่ครับผม
เอา งาน
ได้มาแล้วเดี๋ยวเด้อขอ
ได้มาแล้ว
เตรียมสมุดปากกาก่อน
เอาเตรียมเลย
ครับเป็นเลขชุดนี้ ชุดใหญ่เลยบ่ครับผม
ครับ ครับเรียกไงเลยนะวันที่16เลย
วันที่16ชุดเต็มชุดบนล่างเลยบ่ครับ
ชุดบนล่าง
ชุดบนล่าง
งาน
เลขนี่ที่ไปที่มามาจังไดครับคุณพ่อ
ที่ไปที่มาก็มีแต่คำนวณเอาหมด
โอ้เลขคำนวณ
เลขคำนวณ
ครับ เอาบาทนี่สิได้เตรียมสมุดปากกาเตรียมสมุดปากกาแล้วครับ
ครับ อ้าวเตรียมแล้วมีอยู่สี่ตัวละเลข
สี่ตัวแข็งๆแม่นบ่ครับ
สี่ตัวแขนเลย
พ่อนิด ตานิดคุณตา
เอ้า บ่ไปหาบ่
เนาะ
เราว่าเราเอางวดนี้เอาจังสี่ก่อนมาสั่น
บ่งวดนี้โทรเอาก่อนบ่
เอา เอากับเรานี่ครับ
งานตัวเอาก่อนก็ได้
เอาจอด
เอาครับผม
ถ้า มันเข้าจังแลน
มันเข้าจังแล้วที่
จังวิ่ง <laughs>
<laughs> มีตัวใดแน่ล่ะครับคุณพ่อบาดนี้ชุดบนมีจักโอ้
40 40 41 48 15
เอาตัวที่แรกตัวใดก็พ่อ
40
40
ชุดบนบ่ครับนี่
41
41
เอาเหมือนเลยบวกบนล่างเลย
โอ้บวกบนล่างเลย
40 41
เพราะว่าบนว่าล่างบอกว่าเหมือนรถ
จ้า
ครับ
ครับเอา
นี่
40 41 48 15เท่านี้
40 41 48 15บนล่างเลย
แม่น
ปกติแล้วเอาสองตัวบ่มีสามตัวนั่นบ่ครับ
แม่นบนล่าง แม่น
สองตัวนะครับ
ที่แล้ว ที่แล้วก็ บอกไปแล้วมันมีขนาดนั้นมีเรียกกัน ชูจักตัวสามตัวบ่สี่ตัวบ่
ครับ อันนี้กันออกมาแล้วมันบ่ครับนี่คุณพ่อ
กันเนี่ยกันเต็มๆแล้วนี่
กันเต็มๆเลยเด้อพี่น้อง เอาละมานี่ทวน
เอา
เอ้าก็มีสี่ทาง
ครับ ครับเอาไปฟังเอาไปเบิ่ง
ตัวของ
ปกติได้กลับบ่ครับ
กลับก็ได้บ่เป็นหยัง
กลับก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
กลับก็ได้
ถ้ากลับมันก็สิเป็นแปดหางเนาะ
ฟังเว้านี่พ่อเรา
แม่น
มั่นใจตัวตรงพี่ละ
ตัวเจาะตัวใดพ่อเจาะตัวใดหลายตัวใดหนัก
เด่นตัวใดจ้า
เด่นตัวใดครับ
จะว่า40นี่แหละ
จอ40
41นี่แหละมันว่าบ่ได้
ครับ
มันว่าบ่ได้ว่าจังซั่น
ครับ
เขียนวันที่นำ
ไปจ่อใส่คักๆนี่บ่ได้มันสิแว่วับโลด
โอ้มันสิแว่ คือเรียนก็เรียนเสมอไปโลดเนาะ
แม่นเปลี่ยนเสมอเลย
ครับ
มี40 41 48 15
แม่นเท่านี้แหละ
เท่านี้ คัดแต่ตัวเด่นออกมาแล้วบ่พ่อ
ครับ มันมีเท่านี้แหละ
โอ้
มีเท่านี้คันที่ว่าอีกมันก็ไปบักหลายเป็นเดียวบัดนี้
เอาเท่านี้ดีแล้ว
จ้ะ
คันที่ว่านี่มันสิ16หางพุ่นนี้
โอ้บ่เอาหลายโพดมันหลาย
ทั้งหมด นั่นแหละ
สี่
มันก็หลายตัวจังซั่น
ครับ
เอาแต่จบ
เอาที่ละ
ตัวเจาะตัวเน้นเลยนะครับ
เท่านี้ละทุกคนไปฟังไปเบิ่ง
ครับ
กำแน่นเย็บเย็บ ท่อเปิดเมื่อ กำกระดาษแน่นๆเราจะพาไปเปิด
โอ้ กำแน่นๆ
บัดออกแล้วจะ เปิด
กำแน่นๆไว้บ่ให้ผู้อื่นเห็นนำมึงสิบ่
เขียนใส่กระดาษ แน่นกำไว้แน่นๆรถจะฟ้าไปเปิด เมื่อมันเรียกออกแล้วเด้ว่าถึงเปิดออกมาแล้วบัดนี้
โอ้
จังเปิดเบิ่ง
โอ
ครับ
้
กำไว้เลยว่าซั่น
อ่า
กำไว้แน่นๆในเลขชุดนี้พอดีเขาทวนเลขว่ารางวัลที่หนึ่งเฮ้ยเลขลุมจังซี่
นี่
เปิดออกมาเบิ่งรอบบาดนี้แม่นคักเลยแม่นบ่ครับ
เปิดออกมาเบิ่งมันสิถือคือบ่ถือนะ
โอ้
ครับ
กำกำปั้นแน่นๆเลยพี่น้องกำไว้หันละ
นวลโลด
นวลเลยนะครับ
โอเคมา
ครับพ่อครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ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 โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ ครับดีครับ
เนาะใช่เอาบาด